สวัสดีครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับเบลอาโอครับเซอร์เบอร์จารรัี้นะครับวันนี้ก็มาตามสัญญานะครับที่คลิปที่แล้วนะครับขอไว้ว่าถ้าเกิดวัดถึง50าสิบลนะครับผมจะเปิด o p พนะครับก็มันถึงแล้วนะครับแล้วมันก็เกินด้วยนี่ครับ200กล่องครับ ก็ทั้งหมดนะครับ200กล่องก็เป็นเงินอ่าเท่าไรวะประมาณ22เอ็มนะครับก็หรือว่าก็600กว่าบาทครับอยู่เกือบ700นะก็คือก่อนที่จะเปิดนะครับ OPB นะผมได้ทักอ่าแชทไปหาทางทีมงานนะครับ DXE นะครับว่า OPB มันมีโอกาสเปิดได้อ่า บวกบอสไหมครับอย่างเช่นคาวเกลนคอยแช์แล้วก็ข่าวาโฟเขาก็ตอบผมกลับมานะครับว่ามีโอกาสเปิดได้ครับเขาบอกว่าได้นะครับได้ครับผมประมาณนี้แหละผมเองก็ไม่ได้แบบว่าแปบน้าจอมาให้เพื่อนๆดูนะครับแต่เขาบอกผมมานะครับว่าเปิดได้นะผมเองก็เลยอยากจะลองเปิดสัก200กล่องนะครับผมก็อยากจะดูนะครับว่ามันมาหรือเปล่านะแต่ก็มีผู้เล่นนะครับหลายคนนะอ่า เขาเองก็บอกว่ามันเปิดไม่ได้หรอกครับมันได้สุดคเพียงรอาเจื่องวิงนะครับแล้วก็ไปนี่แหละแล้วก็โซสตามผมเองก็อยากจะรู้นะครับว่า2 0งรองกล่องว่าใครจะโกหกนะระหว่างทีมงานเอเแล้วก็ผู้เล่นนะครับอ่ะมาครับเปิดเลยครับผมขอเปิดทีละหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเกินอ่ะเอไว้ก่อนครับวันนี้เราก็มาเปิดอยู่ที่เมืองนาการนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ ก็หามุมสวยๆนะอ่ามุมนี้นะอ่าเดี๋ยวเปิดนะครับก็เหมือนเดิมครับกดปรประกรรมครับก่อนจะเปิดอ่าโอเคไปครับเปิดเลยนะครับ open e y f e e the waves cut through me hypnotized by the sounds I'm breathing in And I'm getting stronger, step by step The clock is ticking, but there's no time for regrets I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your soul To Simon, I've been all around the globe trying to protect your soul. I used to hear to run on and to win. เอาละครับเรามาลุ้นของแล้วกันนะครับนะว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับจะเอาทิ้งก่อนนะขยายตรงนี้อ่ามาดูของแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอพวกของที่หรือว่าไม่ได้ลุนก่อนนะเราก็ได้เห็นมาสองอนันนะครับได้โบมาอ่าสามอันก็ไม่ลุนนะครับ มาครับมาดูวันแรกครับขอบงพวกนี้ก็ดูแล้วไม่ค่อยจะได้ลุ้นเท่าไหร่ครับโอ้โหมวกพระเดี๋ยวขอเดิยาวเลยครับเอ้ยกีตาร์อะไรวะเห็น <iden pause> ไหมครับเราไม่ผิดครับขยะคอร์สหมูสามเขาได้ไหรวะเก็บไว้ก่อนนะ น่าจะพอได้อยู่นะครับอันนี้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะต้างนี้เท่ดีว่ะมีราคาไหมานี่ผมไม่รู้นะครับอ่าเก็บไวก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นของมอนนะไม่รู้ว่ามีราคา,าไหมเก็บไว้ก่อนสมุนทา่านี่มันน่าจะมีราคาหรอกครับเพราะคนไม่ค่อยใช้นอ้องอันนี้มันเท่าไหร่วะเอาเก็บไวก่อนนะผมไม่รู้นะครับ ขยะพวกนี้ก็ไม่รุนะอ่ะ,อะมาทำต่อไปครับอืมเอาเป็นหอ,อกกับดาบดีกว่านะครับเออหอกกับเนี่ครับหอ,อกกับเนี่แล้วก็มีควนด้วยอืมอะไรอีกหมอยัง้งเป็นอาวุธก่อนนะอ่ะโอเคครับมาครับดูกันครับ มันจะได้อะไรเป็นมีดกนกูเห็นละมีดสีสลอกระดิุดสามสลอน,อ,ลอ,นอ่าพอได้ครับเฮ้ยโอ,อ, oh อ้โหอ่เป็นขวนก่อนทุกงานสองไหมอ่าพอได้ครับ อันนี้อะไรเนี่ยหเห็นแล้วเห็นแล้วแ้ของดีกว่าครับของอะไรวะของขยะอะเก็บก่อนกาดิอูดนะทุกตัทุกแหงแนี้ก็ต่อครับดูครับอ่เป็นไซเบอร์ไหมอ่ะสองสลอนก็อพอได้นะครับนะนันันน่นก็เป็นขยะนะพวกนี้นะ าต่อครับอืมอะไรดีต่อไปขอเป็นเสื้อแล้วกันนะเสื้อแล้วก็รองเท้าควมามดยังกดยังอ่ะหมดครับทีลันนะดีลันนะครับอ่ะมาครับดูเป็นรองเท้าก่อนนะครับรู้หรือเปล่า อาชูรูมก็พอขาได้ครับเอาเป็นเสื้อก่อนครับอันนี้มัก็อยากจะบุญเท่าไหร่นะอันนี้อ้าวรูครับอันนี้เท่าไหร่วะไม่แน่ใจนะอันนี้ก็รูครับพอได้ครับถ้าเป็นมัฟครับตัวเุดท้ายครับรูหรือเปล่ามันก็ไม่รูหรอกนะต้องเอาไปเจาะรูเดยนะครับอ่ะเก็บวไว้ครับอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ชูอันนี้ก็ลูอันนี้ก็อนนจอลูครับน,นี่ก็เป็นของหม่ยขยะนะอ่าต่อไปครับผมอ่าเป็นอันนี้นะเครื่องระดับนะลิงอ่าครับอ่ก็โลด้วยมมมหมดาือเีนเลยอ่ขกามาอี ่ามาครับตัวแรกครับเป็นหาโลก่อนนะบังรูหรือเปล่าอ่าบางรูครับขาได้ครับไปครับกูแหวนอะไรวะโอ้โหรู้หน่อยอรูไหมไม่รู้อ่าสุดท้ายครับถ้านี้รู้ถือว่ารวยนะครับก็ไปครับโอ้โหปอกคอมาพอดีใจหมดถือว่า นะครับเครื่องประดับนะอ่าต่อครับเอาเป็นอะไรดีเอาผมขอหลุนออันนี้มีอีกเหรออันนั้เปิดมีนก,ก่อนอ้าวรู้ครับจะรู้เขาอะไนะก็จะขายได้นะครับอะไรดีต่อไปอขอเป็นโบก่อนนะครับโบสามอัน ก็หวังสุดก็เป็นป่าไปนะครับอ่ะเปิดอันแรกครับขอดกลางก่อนโอ้ดอกคาบก็ขอขาได้ครับอ่ะอันสุดท้ายอันที่สองโอ้โหหวังบนลายอ่ะอันแรกครับไปัหยโอ้โหโบเปิดโบได้โบเสกอ่ะดอกคาบขอขาได้อันนี้ก็เก็บไว้ครับเข้ามาใส่ เสียดายครับผมต่อไปครับก็สามจุดท้ายนะครับนี่ครับตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่วะต้องผมขอนับดูก่อนนะครับตอนนี้นะน่าจะได้มาประมาณหนึ่งเอ็มสองเอ็มสามเอ็มประมาณสี่เอ็มนะจากยี่สิบเอ็มนะ ก็ลืมันเปิดเสียเงเยอะอ่ะมาครับเป็นอันนี้ก่อนนะไอ้แปะเป็นูว่าแล้วนะหมดยังวะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะแฮมครับสองจุดท้ายมาลุ้นห่วงบอสจะมาไหมอย่างที่กีเอมบอกว่าทีมงานบอกว่ามีโอกาสได้คาวแกนคอยแช์เขาปลาฟูงปลาสามอันแล้ที่สอง โอ้ oh, ได้บวกห่อนกินครับหมวงในท้องโอ้โห oh oh. อันสุดท้ายครับเปิดให้ดูเลยครับไปโอ้ oh oh. บอกคอมาไอ้ที่อ่ะก็เก่งครับถือว่าเละเลยนะครับรอบนี้โดนทีมงานหลอกแล้วนะครับไม่มีหรอกครับไอ้มวกบอ่อดในกล่องโอติบีครับอย่าไปเชื่อครับ มันหลอกให้เราเปิดครับแล้วมันก็ขยายให้คุณผมเองก็จะ 22m นะครับก็ได้กลับคืนมาเพียงแค่ 4-5m นะครับก็ถือว่าเก่งตามเคยครับตามสโลแกนผมนะครับก็ขอบคุณ,คณเพื่อนๆมากนะครับที่กดถูกใจนะครับช่วยกันอยากดูผมเปิด OPB ครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมเองก็รบกวนหน่อยนะครับกดถูกใจหน่อยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมเองก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ